ราคาทองคำวันนี้ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลงเยอะสุดในประวัติศาสตร์ ยังคงผันผวนไม่หยุดนะคะสำหรับราคาทองคำบ้านเราค่ะ ล่าสุดวันนี้ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ราคาเปิดตัวทองคำลดลงเป็นประวัติศาสตร์ในรอบสัปดาห์เลยทีเดียว โดยราคาทองประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ราคาทองครั้งที่ สาม เวลา สิบสองนาฬิกาหนึ่งนาทีค่ะ ราคาเปิดตัวลดลงนะคะ โดยทองคำแท่งเนี่ยขายออกบาทละ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ สองหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณนะคะ ขายออกบาทละ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แล้วก็รับซื้อบาทละ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบหก บาท สิบหก สตางค์ค่ะ สำหรับคำแนะนำผู้ที่จะซื้อทองคำนะคะ เราต้องสังเกตอะไรบ้างนั้นเนี่ย เรามีคำแนะนำจากสคบ ซึ่งรายละเอียดเหล่านี้เนี่ยผู้บริโภคทุกท่านต้องรับรู้และก็สังเกตเมื่อเวลาไปซื้อทองตามร้านทองต่างๆนะคะ ซึ่งนอกจากร้านขายทองต้องติดสลากสินค้าถูกต้องแล้ว ยังต้องมี ห้า ข้อที่สำคัญที่จะต้องรับรู้ไว้นะคะ หนึ่ง ร้านทองเนี่ยต้องแสดงราคาขายทองแท่งและทองรูปพรรณของแต่ละวันอย่างชัดเจน มีการแสดงราคารับซื้อคืน และมีการแสดงค่ากำเนิด ซึ่งค่ากำเนิดอาจจะไม่ได้ติดที่หน้าร้าน แต่ติดอยู่ในถาด สอง มีป้ายบอกประเภทสินค้าชัดเจนว่าเป็นสร้อย แหวน กำไล สาม มีการระบุชัดเจนว่ามีเปอร์เซ็นต์ทองเท่าไหร่ เช่น เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นต้น สี่ ที่เนื้อทองคำทุกชิ้นจะต้องมีโลโก้ของโรงงานผู้ผลิต และ ห้า ต้องระบุน้ำหนักของทองแต่ละชิ้นให้ชัดเจน
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ